สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันอีกแล้วนะ พี่หน่อยจะสอนเรื่องการนับลูกดิ้นนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะมาจดใส่สมุดสีชมพูเนาะบางคนทำงานขายของหรืออะไรต่างๆนะไม่มีเวลาที่จะถือสมุดสีชมพูติดตัวไว้เพื่อที่จะนับลูกดิ้นนะคะวันนี้พี่หน่อยก็เลยจะมาคุยให้ฟังนะว่าถ้าเราไม่มีเวลาที่จะนับลูกดิ้นแบบว่านับไปจดใส่สมุดไปนี่เราจะทำยังไงนะคะพี่หน่อยก็เลยจะมาสอนเรื่องการใช้กระเป๋านับลูกดิ้นให้นะคะอ่ะทบทวนกันก่อนนะคะเรื่องการนับลูกดิ้นนะเราจะนับสามช่วงเวลาหลังกินข้าวภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะเราจะไม่นับทั้งวันไม่นับช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าฉันอยากนับอะไรแบบนี้เพราะไม่งั้นเนี่ยเกิดเป็นช่วงที่ลูกหลับลูกอยู่ในท้องหลับหลับตื่นตื่นไม่เป็นเวลาไงเกิดเป็นช่วงที่ลูกหลับอ่ะเราก็จะกังวลเอ๊ะทำไมลูกไม่ดิ้นใช่ไหมคะเราก็มาดูก่อนเนาะเราจะนับลูกดิ้นนะคะทุกวันนะเริ่มตั้งแต่เมื่อเรารู้สึกว่าลูกดิ้นสม่ำเสมอยี่สิบสี่สัปดาห์หรือยี่สิบแปดสัปดาห์คือแต่ละคนรู้สึกลูกดิ้นสม่ำเสมอไม่เท่ากันนะอย่างนี้เราก็ใครรู้สึกลูกดิ้นสม่ำเสมอเราก็นับได้นะคะอ่าเริ่มนับหนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวนะคะหนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวเช้าหนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าววันและหนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวเย็นแบบนี้นะคะทีนี้สมมุติว่าเรากินข้าวเช้าแปดโมงนะอ่าก็นับจากแปดโมงถึงเก้าโมงหนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวแบบนี้กะกะเอาไม่ต้องเปียบมากก็ได้นะแล้วก็หนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าววันสมมติกินเที่ยงก็นับจากเที่ยงถึงบ่ายโมงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็หนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวเย็นก็คือจากหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มแบบนี้ถ้าเรากินตรงเวลานี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเรากินไม่ตรงเวลานะคะเราก็นับช่วงเวลาที่เรากินคือเราไม่ต้องตรงกับใครทุกคนก็ได้นะแต่ว่าต้องตรงกับตัวเองทุกๆวันนะคะก็หนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวเช้ากลางวันเย็นสามช่วงเวลาอย่างนี้นะคะทีนี้ การนับลูกดิ้นนะคะเมื่อนับแล้วนะเป็นการประเมินสุขภาพลูกในท้องนะคะว่าลูกอ่ะยังมีชีวิตอยู่นะยังสุขสบายดีอย่างนี้นะคะอ่าทีนี้เนี่ยเมื่อเรานับสามช่วงเวลาแล้วนะคะเราก็ต้องจดลงสมุดด้วยนะคะเพื่อที่อะไรเพื่อที่ถ้าเกิดว่าลูกผิดปกติแล้วมาโรงพยาบาลเนี่ย เอ่อเจ้าหน้าที่ผู้ที่เขาจะดูแลให้นะคะเขาได้รู้ว่าอ๋อนี่นะมันเริ่มผิดปกติตั้งแต่เมื่อนั้นเมื่อนี้เมื่อนู่นแล้วจะได้หาสาเหตุกันนะคะแล้วก็จะได้แก้ไขกันได้ถูกจุดลูกก็จะได้เพิ่มความปลอดภัยนะคะอ่าทีนี้นะแม่ต้องนับลูกดิ้นสามช่วงเวลาเช้ากลางวันเย็นโดยนับหนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวเช้ากลางวันเย็นลูกหลับดับตื่นตื่นไม่เป็นเวลาอย่าลืมนะเพราะฉะนั้นนับตลอดทั้งวันตามที่เราต้องการที่จะนับไม่ได้แต่ให้นับหลังกินข้าวเพราะลูกจะตื่นแน่นอนเพราะว่าได้กลูโคสจากอาหารที่แม่กินเข้าไปนะลงถึงลูกนะถ้าเกิดว่าเรานับสม่ำเสมอไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันโดยที่เรากินอาหารตรงเวลาทุกวันทุกวันอย่างนี้ด้วยนะอ่าถึงถึงเวลานะบางทีนะแม่ยังไม่ทันกินเลยลูกมาดิ้นรอแล้วก็มีนะคะทีนี้การนับเนาะเราก็จะเขียนวันที่นะคะสมุดสีชมพูแต่ละปีนะมันไม่เหมือนกันนะบางทีอยู่หน้านั้นอยู่หน้านี้นะคะทีนี้เนี่ยค่ะ อันนี้นะที่พี่พี่หน่อยจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็คือในสมุดสีชมพูเนาะอันนี้เนาะก็จะเขียนไว้นะว่าเริ่มนับตั้งแต่อายุครรภ์สามสิบสอง สัปดาห์นะคะ ทีนี้เนี่ยพี่หน่อยบอกไว้ว่านับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด หรือว่าหรือว่าเรารู้สึกลูกดิ้นสม่ำเสมอเนาะทีนี้เนี่ยค่ะทำไมในนี้เขียน สามสิบสอง สัปดาห์ คืออย่างนี้ถ้า สามสิบสองเนี่ยลูกจะเริ่มดิ้นน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆและน้อยลงเรื่อยๆ เนื่องจากว่าหัวเขาเนี่ยเคลื่อนลงต่ำเข้าสู่ช่องเชิงกรานจะถูกกระดูกเชิงกรานแม่น่ะฟิกหัวไว้นะคะพอเขากลับหัวด้วยหัวลงต่ำด้วยถูกกระดูกเชิงกรานแม่ฟิกไว้ด้วยเขาก็จะดิ้นไม่ค่อยสะดวกดิ้นไม่ค่อยถนัดและประกอบกับโตเต็มท้องใช่ไหมพื้นที่ในการดิ้นในการขยับมันก็ลดลงเขาก็จะดิ้นน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าคนไหนนับก่อน สามสิบสอง นับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ได้ก็ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้นับ สามสิบสอง นี่ยังไงต้องนับนะ เพราะไม่งั้นนี่ไม่รู้เลยว่าลูกอันตรายเมื่อไหร่ยังไงนะคะ ถ้าหากว่า ลูกดิ้นนะคะ ในหนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวนะ ถ้าดิ้นน้อยกว่า สาม ครั้งต้องรีบมาโรงพยาบาลนะคะ หรือถ้าเกิดว่ารวม สาม ช่วงเวลาเช้ากลางวันเย็นแล้ว น้อยกว่า สิบ ครั้งต้องรีบมาโรงพยาบาลนะคะ อันนี้คืออิงตามของฝรั่งไง ฝรั่งเขาเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มนะ สิบสอง ชั่วโมงอย่างนี้นะ แต่ในความเป็นจริงคนไทยเราอะบางทีอ่ะเจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนอนทุ่มนึงอะไรแบบนี้ใช่ไหมอย่างแถวๆที่พี่หน่อยอยู่ก็นอนทุ่มนึงสองทุ่มก็นับประมาณสองโมงเช้าถึงสองทุ่มอะไรแบบนี้มันก็ได้สิบสองชั่วโมงเหมือนกัน ไม่ต้องฟิกเปียบกับเวลาตรงนี้มาก แต่ขอให้เราตรงๆกันทุกวันโอเคนะอ่าทีนี้การบันทึกเส้นทางลูกรักนะคะเอ้ยไม่ขอโทษทีบันทึก การนับลูกดิ้นนะคะ ก็คือวันที่แล้วก็เช้ากี่ครั้ง เที่ยงกี่ครั้ง เย็นกี่ครั้ง เห็นไหมคะพี่หน่อยตีเส้นอย่างนี้เนาะอ่าเอาปากกาตีเส้นนะคะ แล้วก็เขียนเป็นเช้าเที่ยงเย็นแบบนี้นะคะ ทีนี้หนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวเช้าลูกดิ้นกี่ครั้งนะ ก็เขียนมาใส่นะคะหนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวกลางวันล่ะอ่ากี่ครั้งนะคะ ก็เขียนใส่มาหนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวเย็นนะคะ บางคนไม่สะดวกอาจจะขีดเป็นขีดๆก่อน แล้วก็มารวมใส่ก็ได้ แต่ทีนี้เนี่ยเห็นไหมว่าวันที่ช่องเช้าเที่ยงเย็นเนี่ยมันแคบนิดเดียวเนาะบางทีมันไม่พอที่จะเขียนนะคะอ่าทีนี้ดังนั้นนะคะ ก็เลยแนะนำว่าถ้างั้นใช้กระเป๋านับลูกดิ้นนะ แล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะนอนเราค่อยเปิดกระเป๋าแล้วเทแล้วก็มาเขียนใส่นะคะ ก็คืออย่างนี้พี่หน่อยจะให้หากระเป๋านะ ที่มันมีช่องนะคะ สักสามช่องอาจจะดีเลยนะอ่าเสร็จแล้วเราก็ เป็นช่องเช้าช่องกลางวันช่องเย็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าหนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวเช้ากะกะเอานะ ไม่ต้องเปียบมากก็ได้นะ เราก็รู้สึกว่าลูกดิ้นมันดิ้นทีนึง เราก็หยิบออกมาแล้วก็มาใส่นะคะ เป็นเหรียญสลึงเหรียญบาทเหรียญอะไรก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนะ ก็ใส่มาหนึ่งเหรียญนะคะ อ่าแล้วก็ปิดไว้อีกสักพักหนึ่งเรารู้สึกลูกดิ้นอีกอันนี้คือหนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวเช้านะเราก็หยิบเหรียญจากกระเป๋าเรามานะคะแล้วก็มาใส่อีกนะคะอ่าอย่างนี้นะคะแล้วก็อีกสักพักหนึ่งมีดิ้นอีกเราก็หยิบมาใส่อีกนะคะก็คือในหนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวเช้าลูกดิ้นกี่ครั้งเราก็หยิบมาใส่เนาะทีนี้พอหนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวกลางวันนะคะเราก็นับลูกดิ้นเหมือนกันแต่แทนที่เราจะเอามาขีดขีดใส่กระดาษใช่ไหมคะเราก็ใช้เหรียญแทนรู้สึกลูกดิ้นหนึ่งครั้งนะเราก็หยิบเหรียญมาใส่หนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวกลางวันนะลูกดิ้นอีกก็หยิบมาใส่อีกอย่างนี้นะคะอ่าแล้วก็ พอตอนเย็นหลังกินข้าวเย็นนะอ่าลูกดิ้นกี่ครั้งเราก็หยิบมาใส่เหมือนกันนะคะอย่างเงี้ยก็ใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้โอเคเนาะอ่ะทีนี้พอตอนจะนอนปุ๊บนะคะเราก็เปิดกระเป๋าออกมานะแล้วก็เทออกมานับดูซิว่าวันนี้หนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวเช้าลูกดิ้นกี่ครั้งแล้วนะหนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวกลางวันหนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวเย็นนะคะแบบนี้นะเราก็พอเรารับจำนวนได้เราก็มาจดใส่อย่างนี้ก็ได้นะคะอ่าแบบนี้โอเคเนาะในหนึ่งชั่วโมงหลังกินข้าวนะคะลูกอ่ะไม่ได้ดิ้นแค่สองครั้งสามครั้งหรอกนะนะคะในหนึ่งชั่วโมงจริงแล้วลูกดิ้นทั้งดิ้นแรงและดิ้นค่อย เจ็ดแปด ครั้งอะไรแบบนี้ก็มีนะแล้วก็รวมสามช่วงเวลานะคะเช้าต้องไม่น้อยกว่าสามกลางวันต้องไม่น้อยกว่าสามเย็นต้องไม่น้อยกว่าสามนะสามช่วงเวลารวมกันสาม สาม สามแถมอีกหนึ่งเป็นแถมอีกหนึ่งนะคะจากเก้าก็เป็นสิบแบบนี้นะคะก็คือสามช่วงเวลาต้องไม่น้อยกว่าสิบนะถ้าน้อยกว่าสิบก็ต้องรีบมาและลูกเริ่มไม่สบายและเริ่มมีอะไรผิดปกติในท้องและก็ต้องรีบมาเราจะได้คิดทบทวนเอ๊ะเกิดอะไรไงขึ้นกับลูกนะแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราที่อาจจะเป็นอันตรายกับลูกเดินทางไกลกระเทือนไหมอั้นฉี่หรือเปล่ากินยาบางอย่างเครียดนอนหลับพักผ่อนไม่พอขาดสารอาหารเจ็บป่วยไม่สบายอะไรต่างๆมาดูกันนะคะก็ถ้าน้อยกว่าสิบครั้งต่อวันหรือน้อยกว่าสามครั้งต่อชั่วโมงนะก็มาพบแพทย์มาโรงพยาบาลนะคะเพื่อที่จะดูกันว่าเอ๊ะตกลงลูกเป็นอะไรนะนะคะแต่ทีนี้มันจะมีว่าถ้าหากว่า ลูกดิ้นผิดไปจากปกตินะสมมติวันหนึ่งเคยดิ้นเช้าเจ็ดกลางวันแปดเย็นสิบรวมเป็นเท่าไหร่ยี่สิบห้าอย่างนี้เนาะสมมติวันหนึ่งเคยดิ้นยี่สิบห้าครั้งนะคะแล้วอยู่ๆลดลงเหลือสิบสอง สิบสามครั้งมันไม่น้อยกว่าสิบครั้งยังไม่ต้องมาโรงพยาบาลมันก็ใช่อยู่นะแต่แม่ก็ต้องคิดทบทวนเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับลูกว่า นะคะแม่มีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่อาจเป็นอันตรายกับลูกหรือเปล่ากินส้มตำเผ็ดๆแซ่บเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแม่กินเผ็ดแซ่บมากเลยลูกก็ดิ้นคุกคักคุกคักนะคะความจริงแล้วน้ำคร่ำที่ห่อหุ้มตัวลูกมันแสบมันร้อนลูกดิ้นทุรนทุรายไอ้แม่ก็ไม่รู้คิดว่าลูกชอบดิ้นคุกคักคุกคักกินไปใหญ่เลยอย่างนี้ก็ไม่โอเคนะคะแม่ก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราที่อาจจะเป็นอันตรายกับลูกพอปรับเปลี่ยนแล้วลูกจะได้กลับมาดิ้นปกตินะคะอย่าลืมนะวันนี้นะคะพี่หน่อยสอนเรื่องกระเป๋านับลูกดิ้นสำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะพกสมุดสีชมพูสำหรับจดไว้นะคะ เราก็สามารถนับลูกดิ้นโดยใช้กระเป๋าสตางค์ได้เป็นกระเป๋าเล็กๆอะไรยังไงก็ได้ที่เราสะดวกนะคะก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกได้มากขึ้นนะคะ